โยก็สวัสดีครับนะครับพบกับผม Foam on Art ช่องอาร์ตที่คนไม่อาร์ตก็สามารถดูได้นั่นเองแล้ววันนี้นะครับเราจะมาวาดรูป Ironman Mark 85 ซึ่งเป็น โมเดลหรือว่าเป็นรูปทรงของชุดเกราะ Iron Man ที่อยู่ใน Endgame นั่นเองนะครับแล้ว เราก็จะมาวาดกันในรูปแบบของสีน้ำจะเป็นไงเราก็ไปดูกันเลย ถ้าใครยังไม่กดติดตามเราก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วย ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเนี่ยเราก็ไปดูกันเลย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราก็จะมา วาดรูปแล้วเราทีนี้เราก็จะมาบอกประวัติคร่าวๆ เมื่อเราร่างภาพเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใช้สีน้ำในการวาด ไปแล้วไปวาดกันเลยครับ ผิดแล้ว ไปวาดกับ สมุดวาดภาพที่เราวาด Iron Man กันเลยนะครับ ไปเลย <laughs> คือการวาด Iron Man Mark 85 นั่นเองเราก็มาเติมรายละเอียดของตรงดวงไฟตรงนี้แล้วก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ การวาดรูป Iron Man Mark 85 ก็เสร็จประมาณนี้เป็นไงกันบ้างนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาการลงลายเซ็นของเรานะครับแล้วก็ชื่อช่องของเรา Foam on Art ช่องอาร์ตที่คนไม่อาร์ตก็สามารถดูได้นั่นเองก็ถ้าใครอยากให้เราวาดรูปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้ล่างได้เลยนะครับสำหรับนี้บ๊ายบาย ทุกคนครับก็ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดติดตามช่องเราด้วยแล้วตั้งใจทำมากนะครับคลิปนี้ก็อยากให้เราวาดรูปอะไรดีๆออกก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดแชร์ด้วยก็ได้นะครับที่จะได้ มีคนเข้ามาดูจะได้เป็นกำลังใจให้เราวาดรูปต่อไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมโฟมนะต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ I am Iron Man.